ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ เสือเปีย อ้ายเสือร้ายแห่งเมืองปากน้ำ นำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน จากข้อมูลตามจดหมายเหตุของจังหวัดสมุทรปราการ มีประวัติของไอ้ผู้ร้ายคนสำคัญ ซึ่งเลื่องลือจนเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจกองตระเวน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ต่อเนื่องจนถึงสมัยรัชกาลที่หก นั่นคือ อ้ายเสือเปีย หัวหน้าชุมโจรใหญ่เมืองปากน้ำ เสือเปียหรือนายเปีย เกิดที่บ้านตลาด อำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นคนเชื้อสายไทยปนแขกมาลายู มีวิชาอาคมชั้นสูง มีความสามารถในเพลงดาบ ถือปืน สิบสอง นัดและปืนแก๊ปแฝด ก่อนการเข้าปล้นทุกครั้ง จะชอบยิงปืนและโห่ร้องเสียงดัง หากเอ่ยถึงชื่อเสือเปีย ทุกคนจะเงียบทันที และถึงกับมีการแต่งเพลงแหล่เล่าเรื่องราวของเสือเปียเอาไว้อย่างสนุกสนาน เป็นที่พิสดาร เท่าที่มีหลักฐานในหนังสือรวมบทแหล่มหาชน ที่พิมพ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีชื่อบทเพลง แหล่เสือเปีย และอีกเพลงที่ชื่อ แหล่เสือเปียดื้อ คำว่าดื้อในสมัยนั้น น่าจะมีความหมายที่เลวร้ายมากกว่าสมัยนี้ ตามเนื้อเพลงในบทแหล่ เสือเปียดื้อนั้น ได้กล่าวถึงเสือเปียในฐานะเป็นคนใจพาลสันดานกล้า ประพฤติตนเป็นคนโหดเหี้ยม ปล้นและปลิดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ขึ้นชื่อว่าเสือเปียแล้ว ในเขตเมืองสมุทรปราการ ชาวบ้านร้านถิ่นเป็นต้องเกรงกลัวเสือเปียไปทุกแห่งหน แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าการเป็นเสือปล้นปลิดชีวิตของเสือเปียนั้น เริ่มต้นเมื่อเสือเปียมีอายุย่างเข้า สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้ว ซึ่งถือเป็นเรื่องประหลาดที่ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่วัยเด็ก จากบทความย้อนตำนานสมุทรปราการ วีรกรรมของเสือเปียที่ก่อไว้มีมากมายหลายเหตุ แต่การปล้นที่ถูกกล่าวขวัญก็คือ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหตุคนร้ายยิงปืนขึ้นฟ้า ร้องตะโกน เสืออ้ายเอาวา แล้วพากันบุกเข้าปล้นโรงอำแดงอ่อน ที่ตำบลทุ่งฟ้าร้อง เมืองนครเขื่อนขันธ์ มีคนร้ายจุดคบเพลิง พังประตูช่วงอำแดงอ่อนไม่อยู่ แล้วเก็บทรัพย์ไปได้ รวมราคา สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สิบหก อัด ก่อนหลบหนีไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เกือบหนึ่งเดือนต่อมา เวลาสามยามเศษ คราวนี้หนักขึ้นไปอีก เมื่อมีคนร้ายนับห้าสิบคน จุดคบเพลิงยิงปืนหลายนัด โห่ร้องเข้าตีปล้น โรงนายสาอำแดงวอน ที่ตำบลคลองสลุด แขวงเมืองสมุทรปราการ นายสาเจ้าของบ้านเกิดการขัดขืน จึงถูกไอ้ผู้ร้ายใช้อาวุธดาบฟันเข้าตรงข้อมือ และยิงต่ออีกจนสิ้นลมหายใจคาที่ ส่วนอำแดงวอนถูกคมมีดบาดเจ็บสาหัส พวกโจรค้นเก็บเอาทรัพย์ไป รวมราคาประมาณ หกร้อยสิบแปดบาทสามสิบสองอัฐ ก่อนหลบหนีไป แม้ชื่อเสียงของเสือเปียที่ก่อไว้กับลูกสมุนจะดูโหดเหี้ยม แต่ก็ยังมีเหตุที่เป็นที่กล่าวขานมากที่สุดของขุนโจรแห่งเมืองปากน้ำ ที่ชาวบ้านมักจะพูดกันถึงเหตุการณ์ปล้นปลิดชีวิต อย่างอุกฉกรรจ์ในโรงบ่อนเบี้ยย่านสำโรง ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บ่อนเบี้ยนี้ถือเป็นบ่อนใหญ่ มีผู้คุมมากมาย เดิมเป็นโกดังเก็บน้ำมันที่ถูกดัดแปลงเป็นโรงบ่อน ปล้นครั้งนั้น แม้ในมณฑลกรุงเทพ ซึ่งเป็นมณฑลใหญ่ก็ยังไม่เคยมีเหตุร้ายแรง เท่าการที่ไอ้เสือเปียกับพวก ใช้ปืนยิงไม่เลือกหน้า คนในบ่อนต้องบาดเจ็บล้มตายทันทีเก้าคน พวกที่หนีทันก็รอด ส่วนพวกที่บาดเจ็บวิ่งไม่ทัน จากนั้นก็ทำการรวบรวมเงินทองในโรงบ่อนไปจนหมด เมื่อทางการส่งตำรวจกองตระเวนมาปราบปรามอย่างจริงจัง สามารถจับลูกน้องเสือเปียได้ถึง สี่สิบ คน ส่งไปให้ศาลตัดสินประหารชีวิต สิบสี่ คน ที่เหลือถูกนำไปจำคุก เนื่องจากไอ้เสือเปียที่โหดร้ายในการปล้น แต่ก็มีจิตใจเป็นนักเลง คอยช่วยเหลือคนในชุมชน ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ คือมักปล้นแต่คนมั่งมี แล้วแบ่งทรัพย์สินบางส่วน เพื่อช่วยเหลือคนจน การติดตามจับกุมไอ้เสือร้ายจึงไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านมากนัก สำร้ายไอ้เสือเปียก็ยังถือเคล็ด มีวิชาอาคมอยู่ยงคงกระพัน จนเมื่อเกิดการประทะ ตำรวจยังเป็นฝ่ายพลาดท่า ถูกเสือเปียปลิดชีวิตไป คราวละ สามสี่ คน เสือเปียสามารถหลบหนีทางการได้ถึง สิบเอ็ด ปี ระหว่างนี้ก็ก่อกรรมทำเข็ญ ปล้นปลิดชีวิตชาวเมืองสมุทรปราการอยู่ตลอด แต่ด้วยวัยที่ย่างเข้าวัยชรา เสือเปียจึงเริ่มคิดถึงการปลดระวาง เคยทำหนังสือมาถึงเจ้าหน้าที่อยู่หลายคราวว่าจะมอบตัวเพียงเพื่อไว้ชีวิต แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำตามที่เสือเปียขอได้ โดยเพราะหลายคดีที่เสือเปียก่อ ล้วนเป็นเหตุที่ร้ายแรงเหลือจะให้อภัย จนสุดท้ายบทอวสานของเสือเปียก็มาถึง ซึ่งก็น่าแปลกที่ไม่ใช่ฝีมือการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ แต่เป็นเพียงการเสนอหัวข้อข่าว การทะเลาะวิวาทปลิดชีพที่ปากน้ำ ในหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ ฉบับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หัวข้อข่าว ผู้ร้ายตัวสำคัญ ความว่า เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ได้เกิดเหตุขึ้นที่เมืองสมุทรปราการ เป็นเหตุให้จับตัวผู้ร้ายตัวสำคัญได้คนหนึ่ง ผู้ร้ายคนนี้ไม่ใช่อื่นไกล คือไอ้เสือเปียที่กองระเวนต้องการจับตัว พากเพียรกันถึง สิบเอ็ด ปีก็ยังจับไม่ได้ จนครั้งนี้เมื่อมาถึงคราวอวสานของไอ้เสือร้ายนั้น เสือเปียได้ต่อสู้กับชายสามคน ซึ่งเกลียดชังมันอยู่ ชายทั้งสามที่เข้าใจว่าเป็นทหารเรือ นำโดยนายชุ่มได้รุมทำร้ายจนเสือเปียล้มลง ต่อมามีเพื่อนเข้าช่วย หลังถูกคมมีดเจ็บหนัก ไอ้เสือร้ายกลับทำประหลาด ไม่ยอมให้ส่งตัวไปรักษา มาพบตัวอีกทีก็พบว่าเสือเปียถูกคมมีดจนไส้ไหล นอนสมจนเสียชีวิต ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เสือเปียเสียชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบแปด ปี สำหรับท่านที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ